แต้มของเราเรียกว่า M-Cash นะครับส่วนสินทรัพย์ของเราคือสิ่งที่จะทำให้พี่น้องนะครับ มีรายได้จากการถือครอง M Coin ซึ่งเป็นสินทรัพย์ดิจิตอลของระบบ mgp Mall เรานะครับแต่อย่าเพิ่งสนใจครับเอาตรงนี้ก่อน ว่าถ้าเรามี M-Cash ให้เสมือนเราว่าตอนนี้เราคือมี M Happy แล้วกัน เพราะว่าผมได้เชื่อมระบบในเรื่องของ M Happy เชื่อมในการแลกสินค้าไว้อยู่นะครับแต่ M-Cash ยังไม่ได้โชว์เท่านั้นเองนะครับ M-Cash จะโชว์ในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม โอเคครับมาดู M Happy ครับ เราจะต้องมี M Happy นะครับตอนนี้มีอยู่ สองพัน นะครับ M Happy นี่ก็คือ สองพัน สองพัน เหรียญนะครับ ก็มีค่าเท่ากับ สองพัน บาท เพราะฉะนั้นถ้าเรามีตัวนี้ เป็น M-Cash สองพัน เราก็ M-Cash ไปช็อปใน mall ได้นะครับไปช็อปใน mall ได้ นะครับโอเคนะตอนนี้ผมมี M Happy ในกระเป๋าใบนี้ สองพัน ผมจะไปช็อปนะครับจะไปซื้อสินค้าแล้วกันเพราะว่าผมมี สองพัน ถ้าไม่มีไม่ไปซื้อไม่ได้นะฮะ นะไปซื้อไม่ได้ถ้าไม่มีนะครับไปที่ mall ครับ นะครับ ไปที่เว็บ mall Google Chrome ครับ นะครับ ดูนะฮะ นี่นะฮะ สิ่งที่พี่น้องจะต้องเข้ามาในอนาคตเพราะว่าพี่น้องมีแต้มนะครับ มาแลกเป็นสินค้า ดูนะฮะ M Mall ของเราก็คือเป็นเว็บ นะครับเป็นเว็บที่ให้พี่น้อง นะครับเขาเรียกว่าห้างสรรพสินค้าออนไลน์แล้วกันนะครับห้างสรรพสินค้าออนไลน์ นะครับเหมือนกับที่อื่นนะครับเหมือนกับที่อื่นแต่ตรงนี้คือเราสร้างมาเพื่อให้พี่น้องเอาแต้มมาแลก โอเค ผมมีอยู่ สองพัน นะฮะเมื่อกี้ผมมีอยู่ สองพัน บาทนะฮะ สองพัน M Happy นะ ผมจะใช้ M Happy นะครับเอามาแลกเป็นสินค้าออกจากมอเราไปอ่าผมจะซื้อนะฮะ อ่าซื้อมีเยอะแยะเลยครับจะซื้ออะไรก็ซื้อนะฮะจะซื้ออะไรก็ซื้อ อ่ะซื้อเสื้อมันก็ดีเหมือนกันนะครับซื้อเสื้อเพื่อเป็นที่ระลึกอ่ะซื้อเสื้อตัวหนึ่งก็กัน นะครับซื้อเสื้อเนาะ โอเค รอเลยพี่ตีเราพรีเซนเตอร์นะครับเราคนใกล้ตัวเรานี่แหละ <laughs> นะครับ เราซื้อสินค้าครับ นะครับเขาก็จะให้เลือกไซส์นะฮะ อันนี้ไซส์ สาม เอ็กซ์ แอล เนาะนะครับไซส์ สาม เอ็กซ์ แอล สามร้อยแปดสิบ บาทนะครับเป็นเสื้อลิขสิทธิ์เราเลยนะฮะถ้า สอง เอ็กซ์ แอล สามร้อยเจ็ดสิบ นะครับถ้าเป็นเบอร์ เอ็กซ์ แอล เหลือ สามร้อยหกสิบ ถ้าเบอร์ M สามร้อยสี่สิบ เบอร์ S สามร้อยสามสิบ โอ้นะครับ ต่างกันขนาดละสิบบาทนะครับอ่ะผมสั่ง สาม เอ็กซ์ แอล นะเพราะผมเป็นคนตัวใหญ่เนาะนะผมเป็นคนตัวใหญ่ฮะ โอเคผมจะนั่นนะฮะผมจะซื้อ สาม เอ็กซ์ แอล นะครับตัวละสามร้อยแปดสิบ อ่ะผมซื้อสองตัว ถ้าซื้อสองตัวก็ตกตรงนี้เป็นเลขสอง นะครับ โอเคซื้อสินค้าครับ ซื้อสินค้า เมื่อกี้นะครับพี่น้องลองดูนะว่าในกระเป๋า Trust Wallet นะครับมี สองพัน M Happy นะครับมี สองพัน M Happy แต่จะมาซื้อครั้งนี้ครับ เจ็ดร้อยหกสิบ นะครับ อ่ะ ซื้อเลยสักตัวแล้วกันอ่ะนะครับ เลือกซื้อต่ออีกน้อยหนึ่งนะฮะ เอายาสีฟันสักหลอดหนึ่ง นะครับ มีเริ่มมีมาเยอะแยะแล้วนะฮะเริ่มมีมาเยอะแยะแล้วนะครับ สินค้านะครับของแอดมินเราด้วยนะครับ ซื้ออะไรสักตัวหนึ่ง นะครับ เป็นการทดสอบนะครับ เยอะแยะเลยสินค้าในมอเรา นะครับ ที่พี่น้องเนี่ย เอาแต้มมาแลก นะครับ ในอนาคตอันใกล้นี้คือ สิบเจ็ด พฤษภาคม จะซื้ออะไร จะซื้ออะไรก็ซื้อครับเลือกซื้อเอา อีกสักหน้าแล้วกันนะครับ เรื่อยๆครับวันนี้นะครับ เราเรื่อยๆ กลัวว่าแบตจะหมดก่อนนั่นแหละนะครับ อ่ะ ยาสีฟันสักหลอดแล้วกัน ซื้อยาสีฟันอีกครึ่งหนึ่งนะครับ ครับซื้อสินค้าครับ นะครับจำนวนหนึ่งนะฮะหนึ่งหลอดนะฮะซื้อเลย นะครับ อ่านะครับนี่คือในสิ่งที่ พี่น้องจะมีความสุขครับ นี่นะฮะ เสื้อสองตัว ยาสีฟันหนึ่งหลอดนะครับเราปรับปรุงตะกร้านิดนึงนะฮะโอเคเพราะเราเริ่มมาเพิ่มนะเริ่มเพิ่มเติมนะฮะ โอเค ซื้อแล้วนะฮะ ยอดรวมนะครับเก้าร้อยสามสิบ แต่เมื่อกี้ผมมีอยู่ สองพัน นะฮะตอนนี้ซื้อครั้งนี้ครับเก้าร้อยสามสิบแต่จะใช้แต้มแลกซื้อนะฮะผมจะใช้แต้มแลกซื้อ นะครับโอเค นะครับ ข้างล่างมันจะมีคำว่าดำเนินการสั่งซื้อก็ดำเนินการสั่งซื้อครับปกติครับนี่ ใช้แต้มนะฮะ แพลตฟอร์มอื่นไม่มีครับแพลตฟอร์มอื่นไม่มี <laughs> ที่ใช้แต้มมาแลกซื้อแบบนี้นะฮะ นะครับแลกเป็นจำนวนอย่างนี้นะฮะผมก็กรอก นะครับ ไอ้ที่เป็นดอกจันกรอกให้หมดนะฮะเป็นดอกจันกรอกให้หมด นะครับ wallet ไม่มีก็ใส่ dash ไว้นะครับ โอเคนะครับเขาก็จะถามคำสั่งซื้อของคุณอันนี้ถูกไหม เสื้อโปโลสองตัว นะครับ เจ็ดร้อยหกสิบยาสีฟันหนึ่งหลอดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบรวมเป็นเก้าร้อยสามสิบนะครับจัดส่งฟรีนะฮะ โอเคชำระเงิน มันก็จะมีโอนเข้าบัญชีธนาคาร นะครับมีให้เลือกนะ โอนเข้าบัญชีธนาคารกับชำระเป็น M Happy ผ่าน Binance Chain นะครับ โอเค นะครับถ้าอย่างนี้คือธนาคาร นะครับ ถ้ากดตรงนี้คือเราจะโอนเงินสดเป็นเงินสดนะครับผ่านบัญชีธนาคารแต่เราไม่ต้องแล้วครับในอนาคตเราใช้แต้มครับ อ่า อันนี้อนุมานนะครับ ใช้ M Happy ก็คือ M Cash นะฮะ เก้าร้อยสามสิบ นะฮะ มีคำว่า Pay Now นะฮะ ก่อนที่จะกด Pay Now ให้มาติ๊กข้างล่างก่อนนะครับว่า ฉันได้อ่านและยอมรับข้อตกลง ติ๊กตรงนี้ก่อนรอบหนึ่ง ติ๊กนะฮะ ข้อมูลต่างๆที่อยู่จัดส่ง เรียบร้อย ที่อยู่จัดส่งเรียบร้อยนะครับ เราก็มา Pay Pay Now ครับ ตรงนี้ครับ Pay Now Power by Crypto Pay Crypto Pay เอ้ Crypto Pay นะครับ Pay Now ครับ พอกด Pay Now ปุ๊บ มันจะไปที่กระเป๋า Trust Wallet นะฮะ มันจะไปที่กระเป๋า Trust Wallet อันนี้คือตอนเนี้ยเว็บมอตัวเนี้ยเป็นเว็บ สามจุดศูนย์ แล้วนะครับ เพราะเราทำการสั่งซื้อสินค้าด้วยตัวเองนะครับ Pay Now นะฮะ มันก็จะไปเชื่อมกับกระเป๋านะครับ อ่า select wallet นะฮะ select wallet นะครับ เราก็ไปที่ wallet connect นะฮะ กดเข้าไปนะครับ ตอนนี้มันกำลังเชื่อมกับกระเป๋านะฮะ เชื่อมกับกระเป๋า connect your wallet connect เข้าครับนะครับ select ไปนะครับ มันจะไปที่ Trust Wallet ให้เราใส่รหัสผ่านของกระเป๋านะครับ ใส่รหัสผ่านก่อน ใส่รหัสเรียบร้อยครับ มานี่แล้วครับ ดู M Happy นะฮะ M Happy ตอนนี้เราคือมี สองพัน นะครับ M Happy เรามี สองพัน โอเคครับ เชื่อมแล้วครับกำลังจะเชื่อมนะฮะชำระเงิน mgp Mall want to connect your to your wallet ของ Binance Chain Smart Chain บี เอ็น บี Smart Chain Connect ครับ กดด้านล่าง Connect นะครับ มันก็จะไปเชื่อมครับ มันก็จะไปเชื่อมนะครับอ่าไปที่ Trust Wallet ไหมอ่ะต่อไปครับ ใส่รหัสผ่านครับ ของกระเป๋า ลองดูนะครับ เชื่อมแล้วนะครับกำลังเชื่อมนะฮะ โอเคครับ เสียค่าแก๊สครับ ในการจ่ายครั้งนี้เสียค่าแก๊สอยู่ที่เท่านี้นะฮะ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ดอลลาร์ ก็ถ้าไปคูณ สามจุดห้า ก็ตกอยู่ประมาณบาทกับสองบาทนะครับ บาทสองบาทที่เป็นค่า บี เอ็น บี นะฮะ ที่เป็นค่า บี เอ็น บี แอปพูฟนะฮะ แล้วก็ให้ใส่รหัสผ่านครับ ครับ มันก็จะรอนะครับ approve โอเคครับ ดูนะฮะ ตอนนี้นะฮะ ระบบกำลังจะไปหัก M Happy จากกระเป๋า ระบบของ mgp Mall กำลังจะไปหักเงิน หรือหักแต้มจากกระเป๋า Trust Wallet จะไปหักแต้มแล้วนะฮะ พี่น้องรอให้ ให้เต็มสิบนะครับเจ็ดเต็มสิบแล้วนะครับนะครับ โอเคนะฮะนี่นะฮะ มันก็จะไปหักแต้มในกระเป๋า Trust Wallet นะครับ โอเคครับ การจ่ายครั้งนี้นะครับ payment complete successfully นะครับ การจ่ายสมบูรณ์สำเร็จเสร็จสิ้นนะครับ กดโอเคครับ กดโอเคไปนะครับ ระบบตรงนี้ก็จะแจ้งอีกทีหนึ่งนะครับว่าได้รับรายการสั่งสั่งซื้อเรียบร้อยแล้วขอบคุณค่ะ เลขที่คำสั่งซื้อคือ สามสามเจ็ดห้าเจ็ด นะครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะครับ ด้วยยอดเงิน เก้าร้อยสามสิบ นะครับชำระโดยที่ชำระโดยชำระเงิน M Happy ผ่าน Binance Chain นะครับ มันก็จะมีเลขนะครับทานเขาเรียกว่าทัน transaction hash นะ transaction hash นะครับ นี่คือเลขการทำธุรกรรมนะครับ status คือ verify คือสมบูรณ์นะครับ เสร็จสิ้น ตรงนี้ครับเรียบร้อยครับ ตอนนี้ครับหลังบ้านมีหน้าที่อย่างเดียว หลังบ้านบริษัทมีหน้าที่ส่งสินค้าให้กับสมาชิกนะครับนะครับ เรา back กลับนะฮะ back กลับแล้ว ตอนนี้คำสั่งซื้อของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ฮะในการใช้แต้มมาแลกซื้อสินค้าออกไป เนี่ยนี่คือวิธีการไม่ยากครับ อยู่ที่การเรียนรู้แค่นั้นเองครับนะครับดูนะครับ เดี๋ยวเราจะไปที่กระเป๋า Trust Wallet นะครับ ว่าตอนนี้ M Happy ของเราถูกหักไป เก้าร้อยสามสิบ ใช่ไหมนะครับเดี๋ยวดูนะนะครับ เก้าร้อยสามสิบ มีอยู่ สองพัน นะครับ โอเค ตอนนี้หน้ามอเป็นหน้าแรกปกติแล้วนะฮะ ทีนี้ครับไปที่กระเป๋า Trust Wallet ครับ ไปที่กระเป๋า Trust Wallet ไปที่กระเป๋า Trust Wallet ไปดู M Happy คงเหลือครับ ไปดู M Happy คงเหลือ ครับ ใส่รหัสผ่านครับ ครับ พี่น้องดู M Happy ครับ ถ้าเข้ามาปุ๊บมันจะจำค่าเดิม คือ สองพัน แต่เมื่อกี้เราซื้อไป เก้าร้อยสามสิบ ถูกต้องไหมฮะ มันก็น่าจะเหลืออยู่ประมาณพันกับเจ็ดสิบ ถูกต้องไหมฮะ ให้พี่น้องกดไปที่ M Happy อีกหนึ่งรอบครับ เพื่อ refresh หน้าจอเพื่อให้นะครับ ให้ค่าเดิมของมันถูกถูก refresh ขึ้นมาใหม่นะครับ กดเข้าไปครับ ครับ นี่แหละครับ เหลือพันกับเจ็ดสิบครับ แต้มของเราก็จะถูกหักออกไปจากกระเป๋า Trust Wallet เห็นไหมฮะ back กลับไปครับ เห็นไหมฮะ นี่ M Happy จาก สองพัน เอาไปแลกเป็นสินค้าไปแล้ว เก้าร้อยสามสิบ เห็นไหมครับ เรียบร้อย นี่ฮะ นี่คือสิ่งที่ผมได้สร้าง mgp Mall มาเพื่อให้พี่น้องได้เอาแต้ม M Cash มาแลกเป็นสินค้าจากมอของเราไป ซึ่งพี่น้องได้ M Cash มาจากเครื่องขุด เครื่องขุดเราแจกฟรีนะฮะ เครื่องขุดเราแจกฟรีเสียค่าธรรมเนียมในการบริการเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับ จบครับ เนี่ยฮะ คือในสิ่งที่ว่าพี่น้องจะลดค่าใช้จ่ายได้ตลอดชีวิตหลังจากนี้ไป ถ้าใครมีเครื่องขุดมีแต้มเอาแต้มมาแลกเป็นสินค้าออกไปจากมอ นี่ฮะคือในสิ่งที่ผมได้สร้างขึ้นมา ในระยะเวลา สองถึงสาม ปีที่ผ่านมานี้คือว่าคิดระบบนี้ขึ้นมาเพื่อพี่น้องนะฮะนะครับ โอเค ไปดูเว็บตัวถัดไป ดูเว็บถัดไป Mining ครับ การ Mining ถ้าโดยวิธีปกติ เราจะต้องมี M Cash ในกระเป๋า Trust Wallet คือประมาณ สี่พัน แล้วเรา Mining เองนะครับ เพื่อที่จะได้เครื่องขุดทำงานหนึ่งเครื่องนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมา